ต้นที่คุณที่เกิดพศสองห้าศูนย์สาม อายุ หกสิบสี่ ย่าง หกสิบห้า ประตูงานเปิดนะ เปิดกว้างด้วยสัปดาห์นี้ตั้งใจทำอะไรให้ขยัน ไอเดียดี แล้วคุณเป็นคนที่เก่งมีความสามารถด้วย ช่วงวันที่ หก เจ็ด แปด ดีเลิศนะคะ ประตูเงินก็เปิด เปิดมาจากเงินพิเศษ เงินโบนัส เงินจากคำพูด เงินจากการค้าขาย เงินจากการเจรจา ถ้าจะลุยเจรจาพูดคุยเรื่องอะไรสัปดาห์นี้ให้ลุยไปเลยนะ และจะมีคนมาชวนคุณไปทำนู่นทำนี่และสร้างไอเดียที่ดีให้กับคุณด้วยนะคะ ไอเดียบรรเจิดนะ เงินก็มาตามความสามารถด้วยนี่แหละนะคะ เพราะฉะนั้นลุยเลยจ้ะ ประตูรักปิดสัปดาห์นี้ระวังคนที่เรารักเพื่อนรักครอบครัวอาจจะทำให้เรารู้สึกไม่ค่อยสบายใจ หรืออาจจะมีคนป่วยรวมไปถึงตัวคุณเองด้วยเหมือนกัน ช่วงวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง ไม่ค่อยดีไพ่อันเนี้ยบางทีมันหมายถึงค่าใช้จ่ายที่รออยู่ หรืออาจจะรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ บางทีก็จะรู้สึกว่ารักมันป่วยๆ หรือคนที่เรารักทำให้รู้สึกอึดอัดใจ โสดได้ก็โสดไปก่อนโฟกัสเรื่องงานกับเรื่องเงินเนาะสัปดาห์นี้นะคะะดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะยังไม่แก่หรอกแต่ว่าต้องดูแลตัวเองหน่อยนะคะ คุณที่เกิดพศสองห้าหนึ่งห้า อายุ ห้าสิบสอง ย่าง ห้าสิบสาม หนูบนภูเขาจ้ะ ประตูใจเปิดประตูงานเปิดขยัน งานต่างประเทศงานออนไลน์ งานระดับหัวหน้า หรือคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจ โดดเด่นดี หรือจะไปติดต่อกับผู้ชายคนหนึ่งหรือหน่วยงานราชการ องค์กรอะไรก็โอเคนะ ลุยเลย แต่ว่าเดี๋ยวมาดูไพ่ใบที่สอง ประตูเงินเป็นยังไง ประตูเงินเปิดจ้ะต่อให้เป็นประตูหินคุณก็เปิดประตูเงินได้ สัปดาห์นี้คุณอาจจะเหนื่อยในเรื่องของการทำงาน เหนื่อยในเรื่องของการหาเงิน เหนื่อยในเรื่องของการเจอคนนะคะ เหนื่อยหน่อยนะ แต่ดีไหม <laughs> เหนื่อยหน่อยนะนะคะ คำพูดคำจาคนเก่าจะทำให้อึดอัดใจนะคะ ตำแหน่งประตูรักไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ โดยแล้ววันที่ สิบเอ็ด กับ สิบสอง ไม่ค่อยสู้ดี หนึ่ง ระวังคำพูดคน สอง ระวังเจ็บช้ำน้ำใจเกี่ยวกับคนที่เรารักสาม ระวังในเรื่องของสุขภาพ สี่ บางทีจะเหนื่อย เหนื่อยเพราะไปช่วยเหลือคนอื่นมากเกินไป เหนื่อยเพราะออกหน้าแทนคนอื่น บางทีลูกเต้าคนในครอบครัวหรือคนที่เรารัก ก็อาจจะทำให้เราไม่สบายใจ ไม่ได้เป็นทุกวัน เป็นช่วงวันเวลาท้ายๆที่บอกนั่นแหละ เพราะฉะนั้นช่วงนั้นก็ระวังหน่อยแล้วกัน มาจากคำพูดเป็นหลักนะ เออ นะคะ เพราะฉะนั้นระวังคำพูดคำจานิดนึงเนาะการจ้องจะเอาชนะใครก็แล้วแต่เราเนี่ยแหละอาจจะทุกข์ใจหรืออึดอัดใจเองก็ได้นะคะ คุณที่เกิดพศสองห้าสองเจ็ด อายุ สี่สิบ ย่าง สี่สิบเอ็ด หนูบนหลังคาบ้านจ้ะ ประตูงานเปิดประตูใจเปิด อุ้ยตายละ สัปดาห์นี้ชาวปีชวดเนี่ยถือว่าประตูงานกับประตูใจเปิด เมื่อกี้ราชาไม้เท้ามา อันนี้ราชินีไม้เท้ามา โดดเด่นเรื่องงาน โดดเด่นมากสำหรับสาวๆที่เพิ่งเลิกรัก เลิกจากรักหรือโสดเนี่ย คุณจะเนื้อหอมเด่นสำหรับสาวๆนะ หนุ่มๆก็ไม่ได้ขี้เหร่หรอก ขยันเรื่องงานตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลยจ้ะ นะคะ นะประตูเงินก็เปิดจากราณีน้อยมาหลายๆคนมีคน support เรื่องเงินหลายๆคนก็มีคนเอาเงินมาให้ถึงบ้านคนค้าคนขายก็ต้องขยันตั้งแต่ต้นสัปดาห์กลางสัปดาห์ก็ถือว่าดี เออนะคะจะมีโชคหรือเปล่านะเออช่วงเนี้ยอย่าทำตัวรวยมากเกินไปนะเดี๋ยวจะมีใครมาขอยืมเงินนะคะประตูรักก็ปิดเออมันคล้องจองกันเหลือเกินเนาะช่วงวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นระวังเรื่องจิตใจอารมณ์ของตัวเองนะคะแต่ถ้าสัปดาห์นี้คุณจะไปไหว้พระทำบุญสวดมนต์หรือไปถือศีลหรือนะคะกำลังคิดในเรื่องของการที่จะศึกษาเรียนต่ออะไรสักอย่างหนึ่งเรียนศึกษาของตัวเองก็ได้นะเป็นเรื่องดีหลายๆคนรอข่าวคนที่เรารักหลายๆคนรอข่าวเดินทางหลายๆคนรอข่าวงาน อาจจะได้ข่าวต้นสัปดาห์เอออาจจะยังไม่ได้ข่าวให้รอไปก่อนทำตาม step ของเราไปแล้วกันถ้ากำลังคิดว่าจะเดินทางไปไหนดีไหมในนี้มันบอกว่ารอก่อนอาจจะยังไม่ได้ไประวังน้อยอกน้อยใจแฟนนะคะถ้าโสดก็โสดไปก่อน คนรักเก่าอาจจะกลับเข้ามาก็ได้ถ้าดูแลคนป่วยนะคะหรือคนที่บ้านป่วยหรือคนในครอบครัวคนที่เรารักทำให้เราน้อยๆอึดอัดใจก็อาจจะเฉาสักหน่อยในช่วงสัปดาห์นี้วันที่ไม่ค่อยดีคือ สิบเอ็ด สิบสอง นะเออห้ามออกจากงานสวัสดีค่ะพี่สาห้ามออกจากงานนะท่องเอาไว้เลยห้ามลงทุนอะไรเสี่ยงๆที่ไม่รู้กอดเงินเก็บเงินเอาไว้ก่อนถ้ามีปัญหาในนี้บอกว่าการรอคอยมันอาจจะทำให้อึดอัดใจแต่ไม่ได้เลวร้ายเสมอไปอย่ารีบร้อนนะคะ มันเฉานิดนึงนะช่วงปลายสัปดาห์ระวังสุขภาพนะระบบน้ำเลือดน้ำเหลืองโรคเก่าโรคเดิมนะคะคุณที่เกิดพศสองห้าสามเก้าอายุยี่สิบแปดย่างยี่สิบเก้าจ้ะวัยกระเตาะอยู่ประตูงานเปิดประตูใจเปิดกำลังจะไปทำสวยกำลังจะแบ่งงานกำลังจะขยายงานกำลังจะไปขอทำอะไรยังไงจากใครก็ไม่รู้แหละแต่ก็เป็นไพ่เสน่ห์ด้วยเหมือนกันสัปดาห์นี้ชาวปีชวดทั้งหมดเลยเนี่ยเสน่ห์แรงประตูเงินก็เปิดเงินถุงเงินถังเงินจากความขยันนะคะหลายๆคนกำลังจะสร้างภาระเพิ่มกำลังจะแบ่งหนี้ไปให้คนอื่นด้วยหรือเปล่าหรือจะชวนใครมาลงทุนนะคะนะสัปดาห์นี้คุณอาจจะเจอผู้หญิงคนหนึ่งทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจหรือคุณอาจจะรู้สึกน้อยอกน้อยใจคนใกล้ชิดรอบข้างแต่ไม่ได้เสียหายอะไรนะถ้าไปสมัครงานในช่วงนี้ให้ไปสมัครเอาไว้เลยหลายๆที่ โอ้ประตูรักปิดมันคล้องจองกันเนาะฟังตั้งแต่ต้นไหม สัปดาห์นี้นะตำแหน่งครอบครัวคนรักจะทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเพื่อนรักคนที่เรารักก็ได้หรือคุณอาจจะได้ข่าวที่ทำให้ไม่ค่อยสบายใจโดยเฉพาะบริวารหมาแมว อย่าไปรับภาระหน้าที่อะไรยังไงกับใครนะหนี้เยอะก็เหนื่อยหน่อยแต่ยังจัดการภาระหนี้ได้นะคะ ห้ามไป ค้ำอะไรยังไงให้ใครนะอย่าออกตัวแทนใครโดยเฉพาะเรื่องเงินเรื่องทองหรือแม้แต่เรื่องงานแต่หลายๆคนก็อาจจะไม่สบายใจเกี่ยวกับคนที่เรารักระวังถูกหลอกหลอกให้รักเอ่อหลอกให้รอ รองให้รู้สึกแบบนอยๆอ่ะเป็นฟีลความรู้สึกแบบนี้นะคะช่วงวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง ไม่ค่อยดีได้ไพ่ The Moon นะเวลา The Moon มาเนี่ยมันก็ไม่ค่อยดีช่วงค่ำๆมืดๆบางทีอาจจะจิตตกบางทีอาจจะเป็นหวัดบางทีอาจจะได้ข่าวไม่ค่อยดีของคนอื่นระวังนิดนึงโสดโสดไปก่อนรักตัวเองให้มากนะจ๊ะในช่วงสัปดาห์นี้เนาะคนมีคู่บางทีก็จะน้อยอกน้อยใจหรือกังวลใจเกี่ยวกับบริวารหมาแมวหรือคนที่เรารัก คนในครอบครัวด้วยก็ได้เนาะสู้ๆจ้ะสวัสดีอาม่าค่ะนะคะมาต่อคุณที่เกิดพศสองห้าห้าหนึ่งอายุสิบหกย่างสิบเจ็ดและสองสี่เก้าหนึ่งอายุเจ็ดสิบหกย่างเจ็ดสิบเจ็ดจ้ะประตูงานเปิดประตูใจเปิดช่วงนี้ก็จะสนใจเรื่องเกี่ยวกับโลกออนไลน์โทรศัพท์มือถือของเล่นใหม่ตื่นเต้นเฟี้ยวฟ้าวนะคะประตูรักเอ่อประตูเงินปิดช่วงวันที่ เอ่อเก้าสิบไม่ค่อยดี นะคะระวังนิดนึงบางทีจะได้ข่าวไม่ค่อยดีของคนอื่นคนอื่นทำให้ตกอกตกใจหรือคุณเองต้องอย่าปีนป่ายอย่าเล่นอะไรแผลงๆเด็กๆอย่าปีนป่ายเล่นอะไรแผลงๆอย่าไปไหนค่ำๆมืดๆเออนะคะระวังจะเจอปัญหาเนาะเรื่องไม่คาดคิดคนที่อายุเยอะแล้วถ้าเราต้องดูแลท่านนะเจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ดบางทีลื่นล้มในห้องน้ำหรือข่าวไม่ค่อยดีของคนอื่นระวังเรื่องเงินเรื่องทองนิดหนึ่งนะคะประตูรักก็ไม่ถึงกับไม่ดีหรอกแต่บางทีระวังในเรื่องของอารมณ์สัปดาห์นี้จะมีเรื่องรีบๆรีบร้อนทะเลาะอุบัติเหตุเรื่องหงุดหงิดคนมาชวนหาเรื่องต้องเดินทางแบบปุบปับเพราะฉะนั้นมีเคราะห์เบาๆนะให้ระวัง เก้าสิบนะสองวันนี้เป็นสองวันที่ต้องระวังให้มากส่วนปลายสัปดาห์ระวังในเรื่องของอารมณ์หรือคนที่ทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดหัวใจสัปดาห์นี้คาดหวังอะไรไม่ได้มาปุบปับเดินทางปุบปับไปอย่าใช้อารมณ์นะจ๊ะอ่าดูแลสุขภาพหน่อยเนาะรวมๆนี่พี่หวานก็ยังมองว่าโอเคนะคะดวงยังเปิดอยู่เนาะเอองานโดดเด่นตั้งใจทำงานงานดีเงินดีสัปดาห์นี้คุณทั้งปีชวดทุกๆพศเนี่ยให้โฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินส่วนเรื่องของความรักอาจจะมีปัญหาบ้างอาจจะไม่ได้รุนแรงเนาะเพราะฉะนั้นก็สู้ๆระวังเรื่องคดีความหรือเรื่องทะเลาะขัดแย้งสักนิดนึงสัปดาห์นี้ถือว่าคุณมีลุ้นโชคสื่อมาจากการคำนวณของตัวคุณเองนั่นแหละนะคะหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งบางทีมันเหมือนจะเป็นเลขตองเลยสอง สอง สอง สาม สาม สามลองดูจ้ะสีเสริมดวงเป็นโทนเขียวเหลืองนะคะการทำบุญเสริมดวงสัปดาห์นี้อย่าหลงเชื่อใจใครง่ายๆนะคะใส่ใจดูแลคนที่เรารักคนใกล้ชิดให้ดีช่วงปลายสัปดาห์โดยเฉพาะช่วงวันที่สิบเอ็ดกับสิบสองระวังให้มากยกเว้นคนที่เกิดพศก่อนหน้านี้ที่พี่หวานบอกนะคะที่ตำแหน่งเงินเสียเนี่ยแนะนำให้สวดอิติปิโสเกินอายุสักหน่อยนะจ๊ะหรือคุณจะสวดด้วยก็ได้นะจ๊ะอ่ะครบ